สวัสดีครับ ผมบ่าวต้าครับ
สวัสดีค่ะ มาพ้อกับ
มาหาหน่อไม้
มาพ้อกับจ๋ากับบ่าวต้าอีกแล้วค่ะ มาหาหน่อไม้ค่ะ ที่หายหน้าไปสองมื้อ บ่ได้เฮ็ดคลิป รอให้หน่อไม้เกิดเนาะค่ะเนาะ มาพ้อหน่อหนึ่งแล้วจ้ะ อยู่ทางใน บ่าวต้ากำลังหมุนอยู่ จ๋าขอขอบคุณผู้ติดตามใหม่ แล้วก็ผู้ติดตามเก่า ทุกๆคนเด้อจ้า แล้วก็ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปของจ๋าค่ะ
เข้าใกล้ๆพี่น้อง
สับเลยจ้า โอ้โห ขาวจั๊วะเลยค่ะ หน่อแรกแหกหมานจ้า
เหลือสามหน่อพุ่นน่ะ
มีอีกจ้า เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งใกล้ๆกับบ่าวต้ากันจ้า พี่น้องจ้า สามหน่อซ้อนจ้า นี่จ้ะ เห็นบ่ ขาวๆเลย หน่อนางดิน สวัสดีตอนบ่ายๆเด้อค่ะ จ๋ามากับบ่าวต้ากับบ่ายแล้ว
ฝนกำลังสิตกไปที่นี่
<laughs> ฟ้าฮ้องฮึมหำฮึมหำมาจ้ะ ฝนก็กำลังสิตก นี่หน่อแรกแหกหมานบางหันนี่ ออกมาแล้วค่ะหน่อหนึ่ง อู้ สวยสวยสวย นี่หน่อแรก เอ้ย หน่อสอง ว่าแต่เข้ามากับหมานโลดจ้ะ
เดี๋ยวลองสับนอกมา
เดี๋ยวอวยทางก็จะหาริมหาลายก่อน เอาหน่อนี้ก่อนนะ โอเค ได้เหลี่ยมแล้วค่ะ หน่อไม้ คันฝนตกมาใส่อีกจักหน่อยนี่ พอดีเลย ว้าว สับเทื่อเดียวได้สองหน่อ
<laughs>
มาเก่งแท้ <laughs> อู้นอีก ซ้อนสอง ซ้อนสาม ซ้อนสี่พุ้นตัวนี้
หน่อ
จักหน่อน่ะ
มันจะไป
มันจะไป แสดงว่าหน่อซ้อน ต้องสับทางนี้หน่อนั่นน่ะ ไม่จะสับให้บ่ สับได้บ่ เอา หมุนแล้ว หมุนแล้ว พวน พวน โอ้ มีแต่หน่อขาวๆ อวบๆ เลยค่ะ นี่จ้ะ นี่พี่น้องจ๋า โอ้ย สวยงามตามท้องเรื่อง
เนาะ อยู่ดิน ในดินเดียว
เต่าอะ เต่านางดินน่ะ อุ้ย เอา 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 นี่จ้ะพี่น้อง มาเด้อ ไผอยากเอาไปต้ม อยู่ใกล้ๆ จ๋าก็มาเอาไปต้มนะจ้ะ <laughs> มึงบ่าวตาขุดหน่อนั่นก่อน ทำเลยไป อุ้ย หน่อนี่แหม
ขาวพื้น
ขาวจั่วเลย โอ้โหย เป็นตาแกงหวานเนาะจ้ะเนาะ
กอเดียวได้ทั้งหลายเนาะ
นี่กอเดียวได้เนี่ยจ้ะพี่น้อง เฮ้ย หมาน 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 เคลียร์ถมจ้ะ ไปบัดนี้เฮาเอาใส่ยามแล้วเฮาก็สิไปกันต่อค่ะ ร่วมด้วยช่วยกันค่ะ แต่หน่องามๆ เลยพี่น้องเอ้ย แต่ต้มกินกับแจ่วกะปิแซ่บ ไปตามลุ้นนำจ๋าค่ะ มื้อนี้ว่าสิได้เตรียมยามบ่เนาะ มากับมาสวยบักคัก บ่ายโมง <laughs> ไปกันต่อค่ะ พ้ออีกแล้วจ้า หน่อหนึ่ง นี่จ้ะ ใช่อะ คือว่ามีอีก ฮะ มีอีกว่าซั่น เอ้า มันซ้อนกัน หั้นเด้ นี่จ้ะ สองอันเมื่อกี้นี่ สวยๆ เต่างอยค่ะ บ่ได้เต่านางดิน หน่องอย สวยๆ ค่ะ เด้ เต่างอย อู้ สวยค่ะ ก้อนนี้บักหลายหน่อเลยค่ะ จักหน่อน่ะอยู่ทางนั้น อยู่กลางๆ นี่หน่อหนึ่งอ้าย พี่ หน่อไม้อันนี้เป็นเขียวๆ มาหาหน่อไม้ให้แม่จ้ะ แม่อยากได้หน่อไม้ส้มจ้า พอแล้ว ก็เลยพากันออกมาช่วงบ่าย ประมาณอยู่จ้ะ พ้อเรื่อยอยู่นี่ บ่าวตาได้สองหน่อบักงามเลย นี่ค่ะ สองหน่อ
แมง
แมงทางใต้ซื่อว่า ทางเทิงบ่แมง มันยาวแล้ว เมื่อก่อน บางสองมื้อที่แล้วนี่บ่เอาว่ามันแมง ตอนนั้นน้ำแน่น จ้ะ เอาไปโลด <laughs> สับคักสับแน่ เอาใบไผ่ปกไว้นั่น
สับที่เราขาดเนาะ
เอาอันนี้ได้ก้นตัวนี้ หน่อนี่ก็สวย โอ้ย ก้นเอาต้านปลายมันโพด นี่จ้า หน่อไม้ที่ได้ก่อน ที่หาหน่อ มาแล้วค่ะ ได้แกงใหญ่หนึ่งละ ไปลุ้นกันต่อค่ะ พ้อหน่อหนึ่งแล้วจ้ะ โอ้โห หน่อนี่อ้วนๆ จ้ะพี่น้อง นี่ค่ะ อ้วนมาก ต่ำโพด นั่นเด้ ค่ะ นั่นเด้ สวยๆ เลย อันนั้นเอาบ่นะ นั่นละ นั่นละ โอ้โหย บัดเปิดใบไม้ออกแล้วคือขาวจั๊วะจั่งซั้น อ้วนน่ะ เดี๋ยวเบิ่งน้อยๆ แต่ปลายเด้อ ใหญ่บักคักเด้อจ้า ใส่ยามไป หาไปให้แม่แดง แม่แดงมาบ่ได้ <laughs> แม่แดงกล้าเฮ็ดกับข้าว <laughs> มีอีกบ่คะ นี่ค่ะ บรรยากาศเป็นอึมครึมจักหน่อย นำคลองจ้ะ หาไปนำคลอง อยู่พู้นจ้ะ พ้ออยู่พู้น มันชันจ้ะ เลยบ่ลงไป บ่าวตาได้มาสองอัน นี่จ้ะ เมื่อกี้นี่ อันนี้หน่อหนึ่ง หน่อหนึ่งอยู่นี่ ก็อยู่นั่นแหละจ้ะ ก็พ้อแต่หน่อเดียวนี่แหละ มันโผล่จ้ะ ก็เลยเห็น แต่สับยากแท้ โอ้ มันสับทางหลังเนาะ นี่สวยๆ จ้ะ สองหน่อ อื้อหือ หมุนเข้าไปนำบ่ได้ ดังบุ๊บบุ๊บบุ๊บ เอาหมุนไป
นี่ครับ หน่อบักใหญ่เลย
โอ้โห สวยค่ะ เบิ่งเพิ่นสิเอาสองหน่อนั่น สองหรือสามอะ จั่งใดสิเอาได้ มันบ่เห็น มันคาไม้ลำนี่วะ เอาไม้ลำนี่ออกได้บ่นี่ นี่แหละ มันคาไม้ลำนี่แหละ นั่น เห็นบ่จ้ะพี่น้อง พุ้นน่ะ ซ้อนสามเลยจ้ะ อันแทรกอยู่กับต้นไม้แห้ง
โอเค เอาได้บ่นี่
เอายาก นี่มันต้องเอาหน่อใหญ่ออกก่อนนั่นเด้ โอ้โห สวย หน่อนี่หน่อใหญ่ ใหญ่มาก เอาเทิงๆ เดี๋ยว เออ จั่งซี้ อันนั้นเอาบ่ได้ เฮาก็บ่เอา นี่จ้า สามสี่หน่อสวยๆ เด้อจ้า สองหน่อจ้า หน่อนางดินเด้นั่น โอ้ สวย โอ้ อ่อนคัก สับเทื่อเดียวขาดเลย คมเลย ถมจั่งซี้นะแม่ โอ้โห หน่อนี่แม่ นี่จ้ะ หน่อยาวๆ สับได้บ่เนาะ หักเอาโลด <laughs> หน่อหนึ่ง สวยๆ ค่ะ เด่นด้องโลด อีกหน่อหนึ่งจ้า พ้อหน่อนางดินอีกแล้วจ้า โอ้ ขาวจั๊วะเลย นี่ค่ะ โอ้ สวยค่ะ อันนี้เอาไหม อันไหนบ่เอาเตะ
มันแข็งอยู่
โอเค เอาไปต่อฝั่งนู้น พ้ออีกหน่อหนึ่งแล้วจ้ะ แม่มาซ้อนกันตินะ หน่อน้อยก็มี หน่อน้อยเฮาบ่เอาเด้อจ้ะ เฮาเอาหน่อใหญ่ จั่งซี้เนี่ย สวยๆ ค่ะ อัปเดตยามค่ะ เคิ่งยามแล้วจ้ะพี่น้องจ้า เต็มแท้ๆ ค่ะ มื้อนี้เต็มคือเก่าละจ้ะ หมานคือเก่าแท้ๆ บ่าวตาเหี่ยแตกเหี่ยแตน เอาหลายจ้ะพี่น้อง คือฝนสิตกก็บ่ตกเนาะ น้ำก็ขอดแล้วล่ะ น้ำห้วยน้ำฮ่องนี่ก็ได้ โอ้โห สองหน่อ นี่หน่อหนึ่งค่ะ หน่อนี้ได้เอาได้บ่
อันนี้สงสัยต้องหักว่ะ
หักเอา เอา ก้นนั่นบ่ได้ดอก หั้นเด้
สองหน่อครับ สองหน่อ
สองหน่อจ้า สวยๆ เลย บรรยากาศ หาดทราย เป็นจั่งใด
เมื่อย
เมื่อย เมื่อยว่าซั่นว่า ก็เมื่อยแล้วจ้ะ เฮ็ดหยังมันสิบ่เมื่อยเนาะ ไป เฮาย่างไปนำคลอง ไปหาไปจั่งซั้นละ เดี๋ยวก็พ้อจ้า พู้น เสียงมันน่ะ ยอด
แม่บอกยังเอา
หน่อยาวแท้ พู้น สับออกเอา เอาแต่ปลายๆ มันเนาะ หน่อหนึ่งจ้า โอ้
หน่อนางอีก
โอ้โห สวยๆ
ถ่ายดิ
ถ่าย เนี่ย สับเลย โอ้โห หน่อนี่ก็อ่อนเด้อ
พอดี
ก็ยังว่าครับ พอดีอยู่ มันอ่อนไง พู้นน่ะ เฮ้ย
หน่อใหญ่
หน่อใหญ่ๆ ทั้งนั้นเลย สองหน่อค่ะ บ่าวตาถิ่มมาให้ เพิ่นสับอยู่พุ้น พู้น กิ่งเขาเลาะเขาเลาะลงมา นี่จ้า มาใส่ยำ เต็มแล้วเด้อจ้า เต็มแล้วนี่ ถิ่มมาอีกแล้ว แต่หน่องามๆ จ้ะพี่น้อง ใหม่ๆ สองหน่อจ้ะ สองหน่อนางดิน
แกง
เด้
สับท่าดีวะ
สินั่งท่าใด เด้ สองหน่อนางดินจ้า เต่าซ้อนซ้อนกัน เต็มแล้ว โอ้ สวยค่ะ เอ้า โอ้โห
เดี๋ยวมาสับหน่อไม้อยู่นาครับ
แวะมาเบิ่งหน่อไม้อยู่นาจ้ะ หน่อไม้อยู่นาก็ออกแล้ว
สองหน่อ
สองหน่อ โอ้ หน่อนั่นหน่อบักใหญ่ พู้นน่ะ โอ้โห สับได้บ่ <laughs> อือ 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 โอ้โห หน่อนี่หน่อบักใหญ่เลย
หน่อเดียวกินแกงอิ่มเบิดบ้าน
แวะมาเบิ่งอยู่นาจ้ะ โอ้โห อุ้มลายนอนสอง พู้นน่ะพี่น้อง <laughs> หน่อบักใหญ่เลยจ้า ป๊าด สะออน สะออน
เบิด
หน่ออยู่ไสอีก ข้างในนี่เอาได้บ่ เดี๋ยวไปลุ้นบ่าวต้าเอามาอีกก่อนจ้า เอา จั่งใดสิหมุนได้ เอา สับได้แล้ว เอา เอา หน่อไม้กันน้ำอะ เฮ็ดจั่งใด เอา <laughs> มาลุ้นเบิ่งบ่าวต้าลาวสิเอาได้บ่เด้อ ลาวสับได้แล้วเด้ แต่ว่ามันอยู่ลึก มันอยู่ใน เอา ได้บ่ เอา เฮ้ย เฮ้ย ความสามารถเพิ่น เอา เอา เอาลง เอาลง โอ้ย มันค้างานนั่น
ขอคิวคอย
เอาละ เออ เกาะถึงดัก เอา เอา เขาเอิ้นไม้ไผ่หยังนี่ตะ
บ่รู้
บ่รู้
ไม้ไผ่หนาม
ไผ่หนาม เออ ไผ่หนามกับไผ่หนาม
หน่อใหญ่กำหุ่มเนาะ
หน่อใหญ่เตะ โอ้โห พู้นน่ะ สมพอมันเอาออกเนี่ย <laughs> บ่าวต้าเมื่อย เหี่ยแตก เหี่ยแตนเลยจ้า มีอีกบ่ เดี๋ยวหาส่องเบิ่งก่อนจ้ะพี่น้อง หาเบิ่งเบิดแล้ว มีส่ำนี้ล่ะจ้า
สองหน่อเอฟเอฟ
มีแต่หน่อแบบบิ๊กๆ เลย โอ้ ฝนมาแล้วจ้ะพี่น้อง เฮาไปสรุปผลงานกันจ้า เอาละจ้ะพี่น้องจ้า มาสรุปผลงานกันได้แล้วค่ะ นี่ หามาได้เต็มยามอยู่ค่ะ แล้วก็มาเบิ่งหน่อไม้อยู่นะ สองหน่อ สามหน่อนี่ อันนั้นหน่อไม้บงก็ได้เต็มยามอยู่ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็สิขอฝากผลงานไว้ส่ำนี้ล่ะค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้จ๋านำแน่เด้อค่ะ ไว้ถ้าพ้อกันคลิปหน้าจ้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เดี๋ยวพ้อกันใหม่ครับ คลิปหน้า
กระท่อมบ่าวต้าจ้ะพี่น้อง มีขอนไม้ใหญ่ไว้ท่านั่ง ฟ้าก็ฮ้องหึมๆ มาแล้วจ้า อู้น ไฮ่นา เอาไว้ถ้าติดตาม ไว้ถ้าลุ้นกันคลิปหน้าจ้า คลิปนี้ไปก่อนจ้า บ๊ายบาย